Are you ready?
สวัสดีครับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีวันนี้นะครับเป็นวันพิเศษที่ผมจะพามารีวิวเจ้า Ford ตัวนี้เป็น Ford Ranger ตัว STROMTRAK ตัว STROMTRAK ตัวนี้ครับถือว่าเป็นรุ่นท็อปของตัวกระบะอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็เกรดก็คล้ายๆ Wildtrak แต่สูงกว่า Wildtrak นะครับด้วยมีออปชันต่างๆที่เพิ่มเข้ามาเดี๋ยวเรามาไล่ detail นะครับตัวนี้มีออปชันอะไรเพิ่มเข้ามาตัวนี้ราคาครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สูงกว่าตัว Wildtrak นะครับ แปดหมื่นห้าพัน นะครับเฉพาะตัว สี่คูณสี่ นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ราคาครับจะสูงกว่า แปดหมื่นห้าพัน นี้ มีฟังก์ชันอะไรนะครับผมที่คุ้มค่าไหมบางคนอาจจะมองว่าก็ Wildtrak ดีๆนี่เองเดี๋ยวเรามาไล่ detail ว่าตัวนี้มีอะไรที่แตกต่างกันนะครับตัวนี้ไฟนะครับจะเป็นไฟ off lamp เห็นไหมครับตัวนี้ก็เป็นไฟสปอตไลท์ เป็นไฟสปอตไลท์ดีๆนี่แหละครับจะทำงานพร้อมกับไฟสูงนะไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟ Matrix แอล อี ดี อยู่แล้ว Matrix แอล อี ดี ตัวนี้คือล้ำที่สุดในคลาสนะครับผมก็คือรุ่นท็อปเลยเทคโนโลยีต้อง Ford ตัวนี้เลยนะครับผม segment ของรถกระบะ Ford อันดับหนึ่งอยู่แล้วของเทคโนโลยีที่ให้อะไรมาที่ล้ำนะครับผมก็คือไฟหน้าก็ Matrix แอล อี ดี ไฟหน้า Matrix แอล อี ดี ก็นี้นะครับเวลาเปิดไฟสูงไฟสูงปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับเปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับปรับสูงต่ำเองอัตโนมัตินะครับ แล้วส่วนนี้ก็สามารถ จะหมุนนะครับตามองศาได้ด้วยนะครับตามวงล้อเลย มาครบนะครับของตัวไฟหน้าของ Matrix แอล อี ดี และยังเพิ่มมานะครับกับไฟ off lamp ตัวนี้ก็คือไฟสปอตไลท์นะครับผมจะทำหน้าที่กับไฟสูงนะไฟด้านบนคือไฟสูงนะครับผมถ้าเราเปิดไฟสูงนะครับผมก็คือ อ่าตัวนี้นะครับไฟตัวสปอตไลท์ตัวนี้ก็จะทำงานนะครับจะทำงานคู่กันนะครับผม ไฟ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ตัวนี้นะครับจะเป็นไฟ L เอ่อเป็นไฟลายเส้นนะครับไฟ daytime ตัวนี้ เป็นเอกลักษณ์ของตัวเขาอยู่แล้วนะครับ แล้วขยับมาด้านล่างของตัว STROMTRAK ตัวนี้ STROMTRAK ตัวนี้ก็จะมีเล่นนะครับด้วยเส้นสีแดง ให้เป็นเอกลักษณ์ของตัว STROMTRAK เขาและตัว สี่คูณสี่ ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับจะมีเซ็นเซอร์หน้านะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็มีการถอยจอดนะครับผมตัวนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้า นะครับก็มีการถอยจอดนะครับเข้าห้างเข้าซองนะครับผมหรือคางขนานนะครับหรือช่วยออกตัวตัวนี้มีครบนะครับผมเป็นเกียร์ไฟฟ้าอินเตอร์นะครับ ส่วนตัวนี้ตัว STROMTRAK นะครับก็มีตัวขับสองด้วยเช่นกันนะครับผมราคานะครับตัวขับสองนะครับเปิดตัวราคา หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน บาท นะครับมีตัวขับสองแต่เนี้ยให้ดูตัวขับสี่ก่อนนะครับ detail ของตัวขับสี่นะครับเพิ่งลงมาใหม่สดๆร้อนๆเลย ส่วนกระจังหน้านะครับกระจังหน้าตัวนี้ก็เป็นกระจังหน้าเป็นสีดำเงานะครับเดี๋ยวมี สัญลักษณ์คำว่า Ranger นะครับมีคำว่า Ranger เป็นอะคริลิกนะ เครื่องยนต์นะครับจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับสองร้อยสิบแรงม้าห้าร้อยแรงบิดนะครับผมตัวนี้เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้า นะครับ e-shifter สิบ speed ส่วนล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบยี่สิบนิ้วนะครับผม ยางก็เป็นยางอ ของกูดเยียร์นะครับ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับยี่สิบนิ้ว แล้วก็นะครับที่พิเศษนะครับผมพิเศษเข้ามา ก็คือนะครับผมมีเล่นนะครับด้วยเส้นสีแดงนะครับด้วยขีดสีแดงตัวนี้นะครับผมตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะอ่าจะเป็นพลาสติกก็คือเวลาวิ่งนี่เท่แน่นอนนะครับจะเพิ่มเข้ามาของตัว STROMTRAK เขา ส่วนคิ้วตัวนี้จะเป็นคิ้วสีดำเงานะครับผมมาจากโรงงานเลยบางทีเราเห็นแต่งกันนะครับผมแต่เนี้ยเป็นคิ้วที่ Ford เขาทำมาเลยของตัว STROMTRAK ตัวนี้ เป็นเอกลักษณ์นะครับมีคำว่า Bi-Turbo ตัวนี้ด้วย แล้วก็นะครับผมคำว่า STROMTRAK นะครับผมเป็นอะคริลิกขนาดใหญ่เลย ดำตัดแดงนะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับเวลาเราเปิดนะครับเหมือนเปิดประตูก็จะมีไฟส่องด้านข้าง นะครับผม ตัวนี้ มีกล้องรอบคันนะครับผมตัวนี้ก็มีกล้องรอบคันเช่นเดียวกันแล้วก็มี smart keyless ก็สามารถที่จะล็อกรถนะปลดล็อกได้รถได้เช่นเดียวกันนะครับเป็น smart keyless ตัวนี้ แล้วก็ ราวหลังคาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวนี้นะครับราวหลังคาว่ามีการ เปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับดูใหญ่เลยนะครับ ส่วนสติ๊กเกอร์ตัวนี้ แล้วก็ ที่เหยียบมีเหยียบขึ้นเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ไฮไลท์ที่เพิ่มเข้ามานะครับผมตัวนี้ก็คือ ตัว sport bar ตัวนี้เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับผม ใช้งานกันยังไงนะครับผมใช้งานง่ายนะครับผม นะครับ นะครับตัวนี้จะปรับห้าระดับนะก็จะมีขีดนะครับจะมีขีดบอกนะครับก็ปรับห้าระดับเวลาใช้งานนะครับก็ นะครับจับแล้วก็ นะครับปล่อยก็สามารถมาที่ล็อกได้นะครับผม หรือนะครับผมเราจะไปให้สุดเลยก็ได้ก็กดบีบไว้นะนะครับบีบไว้ นะครับหรือนะครับผมเราจะปรับระยะได้นะครับจะระยะไหนก็ได้นะครับ นะครับผมเทคนิคนะครับผมก็คือถ้านะครับผมจะจะล็อกนะครับผมก็สามารถที่เราต้องดันไปหน้าก่อนนะนะครับผมแล้วก็ปล่อยนะครับแล้วก็ดันถอยหลัง ก็จะใช้งานง่ายขึ้นนะครับถ้าเรานะครับกดดันนะครับแล้วเราจะล็อกนะครับอันนี้จะฝืนนะนะครับผมเราต้องนะครับไปหน้าก่อนนะครับแล้วก็ปล่อยแล้วก็ถอยหลัง นะครับการใช้งานสะดวกนะครับของตัวนี้ สามารถปรับได้ห้าระดับนะครับของตัว sport bar ตัวนี้ แล้วก็สามารถที่จะนะครับ วางนะครับผมวางของได้นะครับสามารถที่จะวางเส้นเหล็กนะครับเหล็กเส้นหรืออะไรต่างๆได้นะครับ ก็อยู่ที่ประโยชน์เราใช้งานนะครับผมใช้งานสะดวกนะครับผม เราผมใช้งานนะครับผมก็กดนะครับยกขึ้นนะตัวนี้ก็จะมีสปริงดีดขึ้นมา มีสปริงดีดแล้วก็มียางรองตัวนี้นะครับใช้งานได้ง่ายขึ้น นะครับ ส่วนด้านบนนะครับราวหลังคาตัวนี้จะเป็นแบบ crossbar แบบ crossbar ตัวนี้จะต่างนะครับจากราวหลังคาทั่วไปที่เห็น ตัวนี้นะครับผมก็คือจะมีการนะครับเป็นคานขวาง ปกตินะครับถ้าเราสามารถพับเก็บได้นะครับพับเก็บก็คือ เห็นไหมครับ พับเก็บนะครับเพื่อโยกนะครับผมแล้วก็ดึงขึ้น นะครับแล้วก็ สามารถที่พับเก็บ ด้านข้างนะครับ ของตัวราวหลังคาตัวนี้ได้ ใช้งานสะดวกนะครับ เห็นไหมครับ ยกขึ้นแล้วเข้าล็อกนะครับล็อกเหลี่ยมตัวนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเป็นล็อกเลย ตัวนี้ก็จะรับน้ำหนักนะครับขนาดวิ่งนะครับตามสเปคเลยที่เขียนไว้ก็คือแปดสิบกิโล นะครับรับน้ำหนักขนาดวิ่งนะ แต่ถ้าจอดนะครับจอดก็สองร้อยกว่าโลนะครับผม ใช้งานสะดวกนะครับยกขึ้นนะ แล้วก็ลงเข้าล็อก ทำได้ทั้ง ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังตรงนี้นะครับผมก็สลับนะครับสลับฟันปลา เห็นไหมครับ นะครับสามารถที่จะสลับ เก็บได้เลยนะครับ ยกขึ้นนะครับผมแล้วก็ล็อกราวหลังคานี่พิเศษถ้าลูกค้านะครับอยากจะติดเอ่อเป็นติดตั้งเป็น roller ไฟฟ้าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่คันนี้ไม่ได้ติด roller ไฟฟ้านะนะครับเราสามารถที่ติดที่ของ Ford ได้เลยนะครับผมก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วนไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟ ไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี นะของตัว STROMTRAK ตัวนี้ ลายเส้นนะครับสวยงามตัวนี้ ที่ขาดไม่ได้ก็เหมือน Wildtrak นะครับผมก็คือเป็นฝาท้าย ฝาท้ายแบบมี torsion bar นะครับมีเหล็ก torsion bar มีน้ำหนักเบา นะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย มีกล้องนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกล้องที่โลโก้นะเป็นกล้องถอยหลังนะครับผมแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ นะครับตัวนี้ก็มีเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ให้ด้วย เอกลักษณ์ของ Ford ก็คือมีที่เหยียบขึ้นนะครับสามารถเหยียบไปเอาของสัมภาระต่างๆได้ นะครับตัวนี้ ภายใน ส่วนภายในตัวนี้นะครับผมก็คือหน้าจอ ของตัว STROMTRAK ตัวนี้เห็นไหมครับ จะมีเย็บไปได้สีแดง คือถ้าเป็นตัว Wildtrak นะจะเป็นด้ายสีส้มเอาง่ายๆนะครับผมเข้าใจง่ายๆก็คือถ้าเป็นตัวนี้ก็จะเล่นเฉดสีได้สีแดงนะครับตัว STROMTRAK นะครับ มีคำว่า STROMTRAK ด้วยนะครับ แล้วก็หน้าจอ จะเป็นหน้าจอขนาดสิบสองนิ้วนะครับหน้าปัดขนาดสิบสองนิ้วแล้วตัวนี้นะครับก็เป็นเกียร์ไฟฟ้า เกียร์ไฟฟ้าตัวนี้จะเป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะครับสามารถ ทำงานร่วมกับพวงมาลัยนะครับผมก็มีระบบถอยจอดนะครับผมก็ ทำงานคู่กันสามารถถอยจอดได้เกียร์ไฟฟ้านะครับของตัว Ford STROMTRAK ตัวนี้ เบาะก็เป็นเบาะหนังนะครับเนื้อได้สีแดงเห็นไหมครับของตัว STROMTRAK ตัวนี้ ของ Ford ตัว STROMTRAK ตัวนี้นะครับสีนะครับสีมีให้เลือกก็จะเป็นสีดำนะครับผมมีสีดำสีเทาสีขาว แล้วก็สีส้มแดงนะครับสีแดงส้มนะครับผมตัวนี้จะเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะ แต่สีขาวไม่ได้เพิ่มนะครับเพราะตัว STROMTRAK ตัวนี้สีขาวจะเป็นสีขาวธรรมดานะครับผมไม่ใช่สีขาวมุกนะ นะครับ เท่ากับว่าตัว STROMTRAK ก็คือเพิ่มเงินนะครับอีก หนึ่งหมื่น บาทก็คือสีแดงส้มนะครับสี พิเศษนะครับ โอเคนะครับลูกค้าถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจตัว Ford Ranger STROMTRAK ตัวนี้นะครับมาใหม่ล่าสุดก็ติดต่อผมได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมก็ไปส่งลูกค้านะครับถึงที่บ้านได้เลยนะครับผมลูกค้าอยู่ไกลแค่ไหนแล้วก็สามารถขับไปส่งลูกค้าได้นะครับ หรือสนใจ Ford ทุกรุ่นนะครับก็ติดต่อผมได้เลยนะครับผม ลูกค้าจะเห็นผมวันเดียวนะครับวันรับรถก็คือลูกค้าทำไมต้องมั่นใจนะครับผมถึงมั่นใจกับเรานะครับออกรถกับเราลองพิสูจน์ได้นะครับผมอยากได้แต่งสไตล์ไหนนะครับคุยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ